สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ อ่างวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องจ๋า หลุดไปเนาะงวดที่แล้วน้องหวึงให้สามนะคะ พี่น้องจ๋าสามไม่มาเลยมาแต่สี่เนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาแก้มือของงวดนี้นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าอ่ะก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋า จะหมุนมาตัวไหน อ่า อันนี้คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเพื่อว่าพี่น้องนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางนะคะ อ่า เผื่อมีตัวเลือกน้อยลงนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าสำหรับของวันนี้นะคะ ของวันนี้น้องหวึงอ่ะ สองจิตสองใจเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋าเหมือนครั้งที่หกกับศูนย์อ่ะ อ่ารอบนี้น้องหวึง ชอบศูนย์กับเก้า แต่ว่าน้องหวึงจะเลือกตัดสินใจเลือกที่รูดศูนย์นะคะ เดี๋ยวจะเอาเก้าไปเจาะเนาะหรือว่าใครจะรูดศูนย์อ่ารูดเก้าก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เด่นวิ่งรูดนะคะ อ่า เด่น เด่นศูนย์วิ่งรูดด้วยนะคะ อ่า หรือว่าใครจะ เก้าก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงวงเล็บเก้าด้วยนะคะ อ่า แต่น้องหวึงจะเลือกที่รูดศูนย์นะคะ อ่า ศูนย์ก็จะมีศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เดี๋ยวน้องหวึงจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ อ่า แล้วก็มีชุดสามตัวให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เผื่อ เผื่อชอบนะคะ อ่า สามตัว อันนี้สูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ดูขีด ขีดเส้น อ่า สองตัวบนล่างนะคะ สองตัวบนล่าง อ่า สำหรับตัวที่ชอบนะคะ พี่น้องจ๋าก็คือ ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม นะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ ศูนย์แปด นะคะ อ่า มาดูสามตัวนะคะ พี่น้องจ๋า จะมาเบิ้ลมาหามไหม เอา หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สอง ห้าศูนย์สาม นะคะ อันนี้สำหรับสามตัวนะคะ พี่น้องจ๋า หรือว่าใครชอบ อ่า หนึ่งศูนย์สาม ก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เดี๋ยวน้องหวึงเขียนใส่ หนึ่งศูนย์สาม นี่ตรงกับ อ่า เลขน้องหวึง จุดธูปนะคะ พี่น้องจ๋า ขอพรปู่นะคะ อันนี้สำหรับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พี่น้องจ๋าวิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ อ่า หรือว่าใครจะวิ่งรูดที่เก้าก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงชอบทั้งสองตัวนะคะ แต่ว่าตัดสินใจรูดศูนย์นะคะ อ่า จดไว้แคปไว้ได้จ้า พี่น้องจ๋า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันอีกเนาะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ พี่น้องจ๋า ปราศจากโรค อ่า โรคร้ายเนาะ โรคโควิดนะคะ พี่น้องจ๋า ขอให้รอดทุกคนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ